คุณยังจำเจ้าลามู ลามะน้อยสุดน่ารักได้ไหม ในวันนี้เราจะได้เจอกับต้นกำเนิดสายพันธุ์สุดน่ารักของมัน มันมีเต่างอย สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม seamongrel เรื่องราวของคู่รักที่ไปเที่ยวอควาเรียมด้วยกัน แล้วต้องเจอกับเหตุการณ์สยองที่คาดไม่ถึง อ้าว สองคนนี้สินะคู่รัก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายลืมวันครบรอบปีที่2ของเราน่ะ อะไรนะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้ลืมน่ะ แต่เธอเป็นคนบอกเองว่าไม่อยากให้มีฉลองใหญ่โตอะไรกันน่ะ ใช่ แต่อย่างน้อยก็น่าจะมีการออกเดทกันบ้างสิ ก็พวกเรากำลังจะไปเดทกันอยู่ตอนนี้ไง ทำไมต้องโวยวายด้วยล่ะเนี่ย โถเอ้ย เพราะว่าถ้าฉันไม่ถามในนาทีสุดท้ายแบบนี้เนี่ย สุดท้ายนายก็คงไปเรียนศิลปะการป้องกันตัวของนาย จุดจุดจุด นายบอกว่านายรักฉัน แต่นายไม่เห็นใส่ใจฉันเลยอ่ะ เอ้า ทั้งรักทั้งใส่ใจขนาดนี้ โถเอ้ย ฮะ ช่างเถอะ อ๋อ เหมือนความสัมพันธ์จะไม่ค่อยดีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้เป็นภาคต่อของ Hungry Lamu นะครับ แต่ว่ารูปแบบสไตล์ของเกมก็จะแตกต่างกันไปและเรื่องราวน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันสักทีเดียว นึกว่านั่งรถไฟที่แท้ก็เป็นรถบัสสีเขียว บึนบึนบึน อะไรเหรอ เหน็บกินน่ะ ก็เดินออกมาสิ กด WASD เพื่อเดิน ฉันรู้วิธีเดินน่ะคิม ใช่ แต่ว่านายลืมตลอดเลย กด Enter เพื่อเปิดเมนู <laughs> ผมชอบวิธีการบอก ได้เวลามุ่งหน้าสู่ Sea Ecosystem Adventure โอ้ว้าว พนักงานดูหน้าตาไม่เป็นมิตรเลย เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ อะไรยะ แค่เครื่องดื่มเหลือในวันนี้เท่านั้นแหละ ยังไงก็จะโยนทิ้งอยู่แล้ว เธอจะเอาไปก็ได้นะ เจ๋งแจ๋ว นี่นายเอาจริงเหรอเนี่ย พวกเราไม่ใช่ขอทานนะติโอ อะไรเล่า เครื่องดื่มฟรีทำไมจะไม่เอาอะ นายนี่มันน่าหยะแหยงชะมัด ได้รับ soft drink 5 ป๋อง <laughs> โอเค ไปซื้อตั๋วกันนะครับ จะได้เข้าอควาเรียม อันนี้มันร้านขายเครื่องดื่มกับของว่าง โทษทีนะเพื่อน พวกเราปิดแล้ว ทำไมลุงก็ต้องทำตัวให้ลึกลับ สวัสดีครับ ไอ้หมอนั่นใส่อะไรลงไปในอาหารในวันนี้นะ เหมือนท้องของฉันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แค่อีก10 นาทีเท่านั้นแบรด อดทนไว้ อันนี้เรามาตอนอควาเรียมจะปิดแล้วเหรอ อีก10 นาทีปิด จะมีอะไรได้ดูบ้างเนี่ย สวัสดีตอนเย็นนะจ๊ะ ตั๋ว2อันสำหรับคู่รัก พวกเราจะปิดในอีก30 นาที โอ้ค่อยยังชั่ว <laughs> ไม่ได้ดีกว่าเดิมเท่าไหร่ ขอให้เพลิดเพลินกับการเยี่ยมชม Sea Ecosystem Adventure Park เย้ จะว่าไปผมชอบแอนิเมชันการเดินมาก มันทำให้ผมนึกถึง Squidward นี่ปลาอะไร นี่มันปลาดอลลี่ ปลาบาสปากใหญ่ มันเป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเลยล่ะ น่าสนใจ มันก็แค่ปลาอ้วน ไอตัวนี้เหรอ ว้าวดูปากของมันสิใหญ่มากเลย เพราะแบบนี้แหละมันถึงเป็นป่าอ้วงเหมือนกับเธอเลยนะ อะไรนะ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเองนะ <laughs> ไม่เห็นจะตลกเลย ให้ตายเถอะเล่นมุกกันหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ ก็มันไม่ตลกด้วยซ้ำนี่มันหยาบคาย และฉันบอกนายไปแล้วว่าฉันไม่ชอบให้เล่นมุกแบบนี้ เออก็ได้โทษทีนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวที่รักทำไมตัวสั่นแบบนั้น เอ้ยนี่ตรงนี้มีปลาอึ่งอ่าง นี่ต้องเป็นปลาเทราแน่ๆอยู่ๆก็รู้สึกอยากกินซูชิขึ้นมาเลยผมว่าตีโอนี่ไม่ไหว หยาบคายที่สุดนี่นายพูดอะไรต่อหน้าคุณปลาเนี่ยใจร้ายชะมัด โอ้มีตู้ปลาใหญ่ ว้าว โอ้ว้าว นี่มันสวยมากๆใช่ ขอโทษนะที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้สำหรับการครบรอบ2 ปีของเราน่ะ ไม่เป็นไรอ๋อคืนดีกันแล้วนะครับดูน่ารักขึ้น ที่สำคัญคือพวกเราอยู่ด้วยกันแล้วในตอนนี้ไงล่ะ ใช่ มาเถอะไปดูทุกอย่างก่อนที่มันจะปิดนะ โอเคมีกระเบนฉลามแล้วก็คุณหลามวานใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ วะอะไรอ่ะ เอ๊ะนี่เขาปิดแล้วเหรอเนี่ยแต่พวกเรามาที่นี่ยังไม่ถึง15 นาทีเลยนะ บางทีพวกเขาอาจจะลืมบอกพวกเราก็ได้และปิดก่อนเวลาน่ะ ฉันคิดว่าพวกเราควรจะรีบออกจากที่นี่ ก็ได้ โทษทีนะคิม เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่นา เอ๊ะนั่นเสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนมีคนกำลังมานะ ต้องเป็นพนักงานที่จะมาพาพวกเราออกไปแน่ๆเลย พนักงาน แน่นะ ผมว่าดูไม่เหมือน <laughs> เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพวกเราจะออกไปแล้ว จุดจุดจุด นั่นไม่ใช่คนด้วยซ้ำเอ๊ะทุกอย่างโอเคแน่นะ พวกเราไม่สร้างปัญหาหรอกนะ เราแค่ไม่รู้ว่ามันจะปิดเร็วแบบนี้น่ะ จุดจุดจุด โอ้ Jumpscare อ่ะ ที่ผมต้องสู้กับเจ้าปลาน่ารักแบบนี้เหรอหรือมันคือแมวน้ำนะ ดิโอแยบเจ้าปลาบาสตัวใหญ่อันนี้คือปลาบาส น่าตบทีหนึ่งลด3 damage <laughs> ก็น่ารักจัดปลาบาสตบหน้าทีโอ <laughs> ไอปลานี่มันตบหน้าฉันฉันไม่ยอมตบสู้ทีโอปล่อยหมัดแยบใส่ปลาบาสนี่แน่ ปลาบาสตาย อะไรครับเนี่ยเกมนี้ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ติโอพูดอะไรสักอย่างสิ ฉันไม่รู้ เมื่อกี้มันตัวมาสคอตหรือว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าเกล็ดของมันดูเหมือนของจริงเลยนะตอนที่ฉันต่อยมันน่ะ แล้วมันก็ทำร้ายพวกเราด้วย ใช่ นี่มันตายหรือยังอ่ะ ฉันไม่รู้ รีบออกจากที่นี่กันดีกว่าเดี๋ยวนี้ ฉันเองก็คิดงั้นเหมือนกันไป ให้เดานะ มันปิดทางออกแล้ว ฉันไม่คิดว่าจะเป็นไอเดียที่ดีที่จะพุ่งตรงกลับไปทางเดิมนะ หรือว่าทางนั้นมีหลามวานออกมา <laughs> ห้องน้ำหญิง โอ้มีคนอยู่ด้วย เอ๊ะได้โปรดอย่าทำร้ายฉัน เฮ้ยใจเย็นก่อนพวกเราเป็นคนปกตินะ โอ้ขอบคุณด็อก เธอโอเคไหมเนี่ย ไม่อะฉันไม่โอเค ฉันและก็แฟนของฉันมาฉลองวันครบรอบ1 เดือนด้วยกัน มันควรจะเป็นเดทแสนสนุกที่อควาเรียมเขาบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์ฉันด้วย แต่อยู่ๆไฟก็ดับไปและพวกเราก็เจอกับเจ้าปลาน่ากลัว ดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่ใช่คนเดียวที่เจอแบบนี้นะ แล้วแฟนของเธออยู่ไหนแล้วล่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปขอความช่วยเหลือ แต่ว่าเขาควรจะกลับมาได้แล้วนะ โอ้ผมว่าเขาไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวไปตามหามาให้นะครับ หรือกลับมาเจคนนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน โอเคโอ้ตรงนี้เสียวมันแตกมากเลย ตู้ปลายักษ์อุ๊บ ไม่มีปลาแล้วล่ะปลาหายต่อหน้าเลยอ่ะ โดนโฉบไป โอ้ อันนี้แฟนน้องหรือเปล่า โอ้ด็อก หรือว่านั่น มันมืดเกินกว่าจะมองเห็นแต่ว่ากลิ่นมันแย่ชะมัดเลยชัดเลยล่ะ พวกเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วตีโอ โอ้เหมือนทางไปต่อจะปิดนะครับผมว่าเราต้องเข้าไป ที่นี่ก่อนแน่เลย เพื่อไปเปิดประตูทางออกโอ้เลยอย่างมืด นี่เป็นแผงควบคุมหรือเปล่านะแต่ว่าฟิวส์ของมันหายไป ต้องไปตามหากาฟิวอีกเหรอ ไวโกลบ คือบรรยากาศเกมก็ทำออกมาน่ากลัวอยู่นะจริงๆเขาผมอยากให้เขาทำเป็นเกม horror เต็มรูปแบบไปเลยเหมือนกันอันนี้เหมือนเราต่อยปลาได้ผมก็ ไม่ได้กลัวขนาดนั้นถ้าปลาโผล่มาเราก็คงต่อย <laughs> ได้ฟิวแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอยู่ด้วย นี่ชีวิตฉันกำลังทำบ้าอะไรอยู่กันแน่ทำไมฉันต้องมากินข้าวกลางวันคนเดียวในที่แบบนี้ไอ้แบรดคิดว่ามันรู้ทุกเรื่องแล้วมันก็หมายหัวฉันข่มขู่ฉันตลอดส่วนไอ้เซฟมันเป็นพวกสมองกล้ามเอาแต่ออกกำลังกายตลอดส่วนยายเจนก็น่ารำคาญเอาแต่ใช้คนอื่นทำงานให้กับมัน ส่วนแซลลี่นั้นอ่อนโยนเกินไปเธอคงไม่รอดในโลกแห่งความเป็นจริง และไอเดมิก็ไม่สนใจหานอะไรเลยมันทำให้ฉันหงุดหงิดฉันเคยเป็นถึงสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เลยนะโว้ยและฉันกับที่ปรึกษาของฉันใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วถ้าหากพวกเรามีเวลามากกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็ แทนที่ฉันจะได้ทำงานทดลองกับสารเคมีฉันต้องกลายเป็นคนขายเครื่องดื่มกับขนมเฮงซวย เดี๋ยวพวกมันจะต้องโดนสิ่งที่มันสมควรจะโดน หมายความว่าคนร้ายคือคุณลุงร้านขายของตอนแรกเหรอเหมือนเขาจะไม่พอใจเพื่อนร่วมงานก็เลยวางแผนสร้างไอ้ปลาแปลกๆนี้ขึ้นมา งั้นหมายความว่าลามูก็น่าจะเป็นสัตว์ทดลองด้วยเหมือนกันหรือเปล่าในเกมเก่านะครับ เอาล่ะใส่ฟิวลงไปเรียบร้อยแล้วประตูน่าจะเปิดแล้วล่ะคิม ไปกันเถอะ โอ้ฉลามปากเปื้อน ทีโออัปเปอร์คัตต่อยปากปลานี่แน่ คิมใช้ขวานสับ <laughs> เอาปลาติดสถานะเลือดไหลสุดยอดนั่นแหละ อัปเปอร์คัตอีกทีนึงคิมสับอีกที อุ้ย โอ้มีปลามีการ buff นะครับลด speed ลด defense คิม speed ลดลง ทีโอต่อยปากปลานี่นะ อัปเปอร์คัต คิมสับ อีกรอบหนึ่งไอ้ปลานี่มันตายยากนะเนี่ยเก่งกว่าตัวเก่าเยอะเลย โอ้ยปลากัดคิม กูติดเลือดไหลด้วยแย่แล้ว อ้าว ปลาเลือดไหลตาย นี่พวกเรา เอาชนะปลาฉลามได้ปลาฉลามบนบก ใช่ ออกจากที่นี่กันดีกว่าคิมว่าเดี๋ยวก่อนนะคิมของผมจะตายเลือดไหลด้วยแปะผ้าก๊อซให้นะครับ แล้วก็เอา bandage เพิ่มเลือด โอเคชีวิตน่าจะดีขึ้น โอ้ หรือว่านี่จะเป็นแฟนของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ส่วนที่เหลืออยู่ของเขา เขาถืออะไรไว้ด้วย อ๋อแหวนแต่งงานแล้ว คบกันมา1 เดือนจะขอแต่งงานแต่ก็น่าเศร้านะครับ เธอเจอไบรอันของฉันหรือเปล่าน่ะ โอ้ด็อก ไบรอัน ได้โปรดปล่อยฉันไว้ เดี๋ยวก่อนนะฉันเจอเจ้านี่ตอนที่พวกเราซ่อนตัวด้วยกันเอาล่ะขอฉันอยู่คนเดียวก่อน อ๋อได้กุญแจห้องเก็บของนะครับแต่ ผมไม่อยากไปไหนเลยอ่ะเดี๋ยวเจเขาตาย ฉันต้องอยู่คนเดียวสักพัก อ่ะผมจะลองออกแล้วเข้าใหม่ เจเขายังอยู่ สนใจเข้าร่วมปาร์ตี้ไหมครับ ไม่ <laughs> ไม่ก็ได้ อันนี้เป็น Deep Dark Sea โว้ มีพนักงานด้วย โอ้ขอบคุณพระเจ้าคุณทำงานที่นี่ใช่ไหม โอ้ที่รักทั้งคู่โอเคสินะ อันนี้คือแซลลี่นะครับคนที่เขาบอกว่านิสัยดีแต่ว่าอ่อนโยนไปหน่อย ใช่พวกเราโอเคแต่ ไม่ต้องห่วงเธอจะไม่เป็นไร ได้โปรดเถอะครับบอกหน่อยว่าทางออกอยู่ไหนน่ะแบบว่าพวกทางออกฉุกเฉินหรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ ตึกนี้ดูเหมือนจะถูกล็อกดาวน์ไปแล้วและทางออกก็ปิด ทางออกเดียวที่เป็นไปได้ก็น่าจะเป็นทางที่พวกเธอเข้ามา พวกเราจบเห่แล้ว นี่ไม่เป็นไรตอนนี้พวกเราอยู่สุดทางของที่นี่แล้ว แค่ผ่านโซน Deep Dark Sea ไปแล้วก็จะผ่านร้านขายของหลังจากนั้นเธอก็จะกลับไปที่ล็อบบี้ มากันเถอะคิมอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น พวกเราต้องรอดออกจากที่นี่ฉันสัญญา โอเค คุณผู้หญิงมากับเราไหมครับที่นี่อันตราย ไม่ต้องห่วงฉันหรอกที่รักฉันไม่เป็นไร ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อให้คำแนะนำคนอื่นพวกเธอไปก่อนเลย ดูแลตัวเองด้วยนะคะมาดาม ไว้เจอกันข้างนอกนะ เธอก็เหมือนกันดูแลตัวเองด้วยนะ ว่าแต่พี่พนักงานเขารู้เรื่องที่มีปลาแปลกๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเขาอาจจะคิดว่าแค่ไฟดับ <laughs> เขาก็เลยแบบชิล เก็บไอ้นี่มา Band-Aid แย่ คงจะดีนะถ้าได้เป็นแมงกะพรุนน่ะ ไม่ต้องสนใจอะไรในโลกนี้แค่ว่ายไปเรื่อยๆ อย่างไร้ที่สิ้นสุด ไม่ตอบสนองไม่คิดอะไรก็แค่ เป็นเจลลี่ คือแมงกะพรุนสามารถมีชีวิตอายุขัยอยู่ไปได้ตลอดกาลนะครับได้ยินว่าแบบนั้น นั่นน่าจะเป็นความหมายที่ตัวละครพูด อ้าว ชัตเตอร์อีกแล้วเหรอฮะ ดูเหมือนว่าอันนี้จะต้องใช้การ์ดของพนักงานนะ บางทีเราอาจจะต้องไปกลับไปถามผู้หญิงคนนั้นแล้วล่ะ ผมรู้สึกลางไม่ดียังไงไม่รู้ อ้าว เจ๊เขาหาย อุ้ยอุ้ย โอ้ย หน้าตาเหมือนลามูเลย อะไรอะแมงกะพรุนเหรอ โอ้ยแต่เมื่อกี้ jump scare ตกใจนะครับมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่าไม่ทันตั้งตัวมันก็เลยตกใจมาก เอาล่ะได้เวลาใช้ลูกเตะพิษนี่นะ ส่วนคิมใช้ มี aim miss ด้วยคืออะไรเนี่ย ตั้งใจโจมตีให้ไม่โดนเป้าหมายทำให้เป้าหมายสับสนได้ด้วยเหรอ <laughs> นี่แน่ตีไม่โดนเอา egg yolk jellyfish งงง อุ้ยมันสับสนแล้วมันตีตัวเองเฮ้ยอย่างโกง <laughs> สับด้วยขวานแมงกะพรุนเลือดไหล เฮ้ยผมว่าเราเล่นสาย debuff ได้แล้วเนี่ยแบบว่าให้มันติดพิษติดเลือดไหลตายไปเองเอาว่าชีวิตดี อุ้ยมันจิ้มคิมอีกแล้วทำไมมันจิ้มแต่สาว แล้วแมงกะพรุนก็ติดพิษตาย เย่สองคนนี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหลังจากฆ่าสัตว์ประหลาดแล้วเอาเนื้อมากิน นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ไอ้เจ้าตัวประหลาดนั่นมันอยู่ข้างบนหัวพวกเรามาตลอดเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วพนักงานคนนั้นไปไหนแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ก็คือเจก็โดนกินไปแล้วสินะ เธอทำบางอย่างตกเอาไว้ด้วยอ่ะ รีบไปกันเถอะคิม ได้รับการ์ดของพนักงานนะครับโอ้ แต่แซลลี่ก็ไม่รอดสินะ ช่างน่าเศร้า โอ้เฮ้ยเราใกล้ทางออกแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นอันนี้มันเจ้าปลาบาสปากใหญ่นี่นะ ตุ๊กตาปลาบาสนี่มันน่ารักจริงๆ <laughs> หลังจากนี้มันไล่งับเราอะนะ โชคร้ายที่ตอนนี้ฉันไม่ไหวกับเจ้าพวกปลาแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้น เราใช้มันในการบำบัดได้นะ โอเค ผมไม่รู้ว่าเราควรไปทางไหน ไปโซนด้านหลังของพนักงานก่อนดีไหมเผื่อมีของให้เก็บนะครับเหมือนเกมนี้ถ้าเราออกนอกทางจะได้ฟาร์มของ ซะหน่อย ซึ่งเป็นเรื่องดีได้รับผ้าก๊อซ ว่างเปล่า มีรูปภาพอยู่ด้วย โอ้ เป็นภาพของพี่นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนสร้างพวกนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะ มีกุญแจห้องน้ำอยู่ด้วย ทำไมมาอยู่ในล็อกเกอร์เนี่ย เอาละผมว่าแปลกๆมาดูกันว่ามีอะไรในห้องน้ำหญิงปึ๊บ โอ้ อันนี้คือจุดฟาร์มแต่ มันมีเต่างอย <laughs> เราต้องใจแข็งระดับหนึ่งเพื่อจะมาฟาร์มเจอตัวแบบนี้ ตอนนี้เราไม่มียาด้วยนะครับคือว่าก็น่าจะคุ้มที่จะเสี่ยงมั้งเฮ้ยมี Fake Out ด้วยว่ะถ้าเป็นโปเกมอนคือจะเป็นท่าตบทำให้ศัตรูติดชะงักอะไรแบบนั้นนะครับ ลด Attack กับ Defense ด้วยเจ๋งอยู่แต่ผมว่าทำให้ศัตรูติดพิษก่อนก็ดีนะอ่ะอันนี้แล้วกันส่วนคิม น่าจะต้องให้ soft drink กับทีโอนะครับ stamina จะหมด ได้เวลาเตะ เต่าติดพิษเรียบร้อย มัน headbutt ใส่คิม โอ้โชคดีคิมยังไม่ตายแต่เกือบด้อง <laughs> ไม่มียาแล้วด้วยนะ จังหวะนี้ต้อง Fake Out ส่วนคิมมีอะไรเพิ่มเลือดได้ไหม ไม่มีผมจะให้คิมทำประโยชน์ด้วยการแกล้งต่อยพลาดอ่ะ อึ๊บต่อยไม่โดนเต่างงเรียบร้อยส่วนตีโอใช้ Fake Out ตอนนี้เต่าพลังป้องกันลดลงค่าหลบหลีกก็ลดลงติดพิษด้วยเรียบร้อยเต่าสับสนเต่าทำร้ายตัวเอง เต่าสิ้นชีพ <laughs> สรุปคือเต่าทำอะไรเราไม่ได้เลย เย้ เอาได้เรียนรู้ skill ใหม่นะครับ เจ๋งแจ๋ว มีของให้ฟาร์มขอที่เพิ่มเลือดกับ stamina นะครับเยอะๆเฮ้ยได้ First Aid Kit จริงๆตอนแรกผมรู้สึกว่าเกมเหมือนจะแจกของเยอะนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาของไม่พอนะมันไม่มีของรีเลือดที่เราหาได้มากกว่านี้แล้วอะ เรียกได้ว่าชีวิตอยู่บนความเสี่ยงพวกเรากลับมาที่ล็อบบี้แล้วเย้ มาเถอะรีบออกจากที่นี่กันทีโอ เฮ้ ผมว่ามันไม่จบแค่นี้หรอก โอ้ด็อกฝันร้ายกำลังจะจบแล้ว กลับบ้านไปจะอาบน้ำเอากลิ่นปลาออกให้หมดเลย ใช่ อะไรเหรอคิมไปกันเถอะ นายไม่รู้สึกบ้างเหรอว่าเหมือนถูกมองอยู่อะ อะไรนะพวกเราใกล้จะออกไปได้แล้วคิมรีบออกไปจากที่นี่แล้วช่างหัวมันไปให้หมด เราปล่อยมันไปไม่ได้หรอกนะทีโอไม่งั้นมันจะตามพวกเราออกไปจากที่นี่ มันก็แค่รูปปั้นนะ รูปปั้น อุ้ย ตกใจหมดโอ้มันคือ Goodbye Sea Ecosystem Park โลมาหน้าหลอน <laughs> อันนี้คือเราถึงขั้นปกป้องโลกแล้วใช่ไหมไม่ให้มันออกไปนะครับ โอ้ยโลมาใช้ Swift Swing เพิ่มค่าหลบหลีก คิม buff ตัวเองง่ายง่ายง่ายเอานี้ท่า buff เหรอเนี่ย <laughs> เอาอะเพิ่มความแม่นยำเพิ่มค่าหลบหลีกเพิ่มทุกอย่างที่เพิ่มได้ทีโอใช้ Fake Out โอ้ยไอโลมามัน Swift Swim อีกแล้วเนี่ยมันจะหลบให้ได้ คิมใช้ท่าต่อยวืดนี่แน่ทำให้โลมาสับสนอะไรของมันวะเนี่ย อ๋อโลมาสับสนตีตัวเองเรียบร้อย <laughs> คิมใช้ท่าไม่ตายตบรัวๆโอ้ยโลมาฟาดไม่เป็นไรเอาติดยาพิษแย่แล้วคิมเอาติดไฟด้วยเหรอมันติด debuff ทุกอย่างอย่างโกงอ่ะ คิมต้องแก้ไฟไหม้ตัวเองอะ ลูกเตะอาบยาพิษนี่แน่ โอ้ยมันฟาดหางใส่ทีโอแย่แล้ว ทีโอติด stun <laughs> ชีวิต อะไรวะเนี่ย โลมาตายเจอขวานสับ เอาล่ะมันจบแล้วไปกันเถอะคิมจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละทีโอ โอเค จบแล้วจริงนะ อ๋อแล้วก็ขึ้นรถบัสกลับบ้านกันแบบนี้เลยเหรอ ฉันรู้ว่าเธอบอกว่าพวกเราไม่จำเป็นจะต้องฉลองกันใหญ่ในวันครบรอบ แต่เธอต้องยอมรับแล้วล่ะว่านี่มันเป็นเดทครั้งใหญ่ <laughs> ใหญ่จริง พวกเราเกือบตายกันหลายครั้งเลยนะ ฉันว่านี่มันใหญ่จริงๆแหละ ฉันโชคดีนะที่มีเธออยู่คิม ฉันรู้ตีโอฉันก็เหมือนกัน อ๋อ แล้วคู่รักก็คืนดีกันนะครับ น่ารักน่ารัก เป็นเกมที่ จริงๆผมแอบอยากให้มันมีเนื้อเรื่องอะไรมากกว่านี้หน่อยอธิบายว่าสัตว์ประหลาดมันคืออะไรหรือว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่อควาเรียมแบบชัดเจนกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าผมค้นทุกอย่างเท่าที่หาได้ในเกมแล้วเบาะแสก็ยังคงมีน้อยเกินไปเท่าที่เรารู้เนี่ยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ไม่พอใจเพื่อนร่วมงานก็เลย น่าจะ ทำการทดลองเปลี่ยนปลาในอควาเรียมให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเป็นพล็อตเรียบๆแล้วก็คลาสสิกนะครับแล้วก็มีการจบลงที่เรื่องราวของคู่รักที่อบอุ่นหัวใจ เอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้โดยส่วนตัวผมยังชอบเกมนี้อยู่นะแต่ว่าโดยรวมผมชอบเกม Hungry Lamu มากกว่าใครไม่เคยดูก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปมาแปะไว้ให้ตรงท้ายคลิปวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากไว้เจอกันคราวหน้า บายบายครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future.